ไม่หรอก วันนี้มันวันอะไรโอ้
ทิรัน
ฮะ
พบกับอันดูอิน
มาร์เคน
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
อ๋อ
เอลลูนมอบพลังให้ข้า
น่าจะเก็บแค่เพนนะ เพราะว่าต้นเกมก็ใช้แค่เพนอยู่แล้วนะ เราต้องการแบบมังกรอะเราต้องการมังกรหนึ่งใจหนึ่งเก่งส่วนหนึ่งอะไรนะ2-3แล้วก็ตัวที่หามังกรต้องการอย่างนั้น น้ำยามังกรผมว่านี่ไม่น่าได้ใช้ทุกคนมันน่าจะเป็นมังกรทั้งคู่อะ
แล้วเจ้าจะเสียใจ
โห มันดึงไพเรต เด็กอะไรเนี่ย OTK อีกไหมเนี่ยฮะเป็นไปได้ เราอย่านะทุกคนในนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในการเล่นแบบนี้
สดๆจากคาสคัสเลย
ผมว่านี้น่าจะโอเคนะทำ3 damage แล้วก็เป็น6-6 on board ด้วย มันแข็งอะ เราเจ็บด้วยไม่เป็นไรเราเป็น priest ไงเรา heal เยี่ยม ต้องการหามังกร
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
Value Dragon โอเค เป็นไปได้สูงเขาเจ้า48 เทรด อันดูอินเป็นลูกใครนะ อันดูอินรู้สึกจะเป็นลูกนี่ไง ราชาไง ไม่ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อ๋อมันเอาอันนี้ไปจากตอสติล ไม่มันเอาตอสติลใบนี้ไปนั่นเอง ก็ถือว่าแสบอยู่นะ ผมต้องการมังกรจ่าย5แต่นั่นจะทำให้ไพ่ผม ประมาณจะ overdraw ไม่เป็นไร ผมมีอาชูเรเดรกเดี๋ยว ใส่ มันเอาโจรกรรมความคิดที่ผมใส่มาแค่ใบเดียวนะ จากใน deck ผมไปได้ เก่งขนาดไหนอะ เก่งขนาดไหน ใส่มาใบเดียว เอาไปได้ด้วย เก่งเก่งเก่ง เก่งไม่เร็ว นมยอมเสียเดอะคอยแล้วเนี่ย ตายงี้
เอลลูนประสงค์สิ่งใด
ต้องยอมเสียเดอะคอย
พักรุ่ง
จริงๆก็ไม่อยากเสียละครหรอกแต่ผมว่าถ้าผมไม่เล่น 4-4 มันก็ยากอะ value มันเยอะแล้วนะ value มันเยอะ แน่นอน 1-3 ไม่สามารถฆ่า 1-3 ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่อให้เขาฮิวให้มันเป็น 4 ผมตีแล้วก็กรุมันก็ตาย บอร์ดเราก็จะ ค่อยๆกลับมาจากตอนนั้นแล้วกันเนาะ
ขอพรจงมีแก่เค้กก้อนนี้
โอ้เรามี combo clear board ที่สามารถฆ่า minion ที่พลังโจมตี 5 ลงมาได้ ตั้งแต่ 5 ผมฆ่าได้หมด ผมเล่นเปลี่ยน play แล้ว
พัก
value มันสูงเกินไปอะแบบลงมาเหมือนมี pain อยู่ในตัวแล้วก็ฆ่าให้ได้ด้วย เขาอาจจะ pain กลับ เขาอาจจะเล่นตัวเนี้ยกลับใส่เรา ก็สวยอยู่
ขอพรจงมีแก่เค้กก้อนนี้
สองใบเลยเหรอใส่ Enforcer ตาเนี้ยแหละ ตาเนี้ยเล่น Enforcer น่าจะล่อเดทได้ อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเขาไม่เล่นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เขาจะฆ่ามันได้ง่ายๆยังไงนะ แต่แบบไอตัว3 attack เนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญ เพราะมันฆ่าจัตติก้าผมได้ แต่ก็ดีนะถ้าเขาเล่นจัตติก้าใช่ไหมเพื่ออัปเกรด Hero Power แล้วเขาดันเอา3มา trade ก็ จริงอยู่ที่ว่ามันได้ value 2 ครั้ง แต่มันก็ต้องทำปะเพื่ออนาคต
ข้าต้องคิดให้ดี
อันใกล้ที่จะถึงเนี่ยแหละ turn ต่อไปนี่เอง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อีกอย่างผมยังมี combo clear board ฆ่าได้แม้กระทั่งอิเซล่า นี่ ชอบ ผมเอา
ครั้งหนึ่ง
โอ้โห value เยอะไปแล้วอ่ะ
แล้ว
มันเยอะไปแล้วอ่ะ มันเรียกมังกรรัวเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ผมทำให้บอร์ดนี้เกลี้ยงได้โดยการใช้กลุ่ม แต่ว่า ผมคง maintain play เดิมละมั้ง โอ้ไม่ได้ เพราะว่าผมจะโดนกรุฆ่าตาย หรือว่าเราจะใช้กรุตอนนี้เลย ใช้กรุตอนนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ เนาะ ใช้กรุดีกว่า
ยังไงดี
ไว้ใช้ combo จัสติก้า heal 2ครั้งใน turn ที่จะถึงก็ได้ถ้าในกรณีที่เขายังไม่ให้ผม ได้ return set อะไรง่ายๆนะก็ค่อย ทันสิ มีอะไรจะไม่ทันตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง
ถ้าแบบนี้ล่ะ
ชนะได้ครั้งเดียวผมก็ทำ quest เสร็จแล้วของ priest ใช่ไหม โอ้โห ตานี้จะมีกรูนี่ประมาณ3ใบแล้วนะ ไม่ถ้าเขาเพิ่มถ้าเขามีกรูอยู่ใน deck แม้แต่ใบเดียวก็เพิ่มปริมาณของการมีกรูในเกมนี้เพิ่มขึ้น เพราะว่ามันขโมยเรา มันไม่ได้ขโมยมันเอาไปจากใน deck ของเราใบหนึ่งขึ้นมือใช่ไหมก๊อปปี้เนี่ยมาจะมีกรูกันเต็มเลยครับใครเป็นเรโน่เนี่ยอาจจะเสร็จแต่ไม่มีหรอก Turn นี้เกมนี้ value สำคัญการจั่วก็อย่าจั่วเยอะแล้วกันการที่เขามีมากกว่าเรา1ใบเพราะว่าผมเอากรูใส่เข้าไปแต่เขาก็ใส่คืนมานี่ <coughs> โอ้ดีเขาได้ใบนี้ไปจากเราเบามากเนี่ยแหละการจั่วจะทำให้แพ้ ผมว่าไม่อยากจั่วเหมือนกันในการเล่น play แบบนี้ <coughs> เดดวิงก็แย่ละ
ยินดีต้อนรับสู่ Grand Tournament Champion
ฮึซุป ผมต้องเล่นไพ่2ใบคือเล่นเพนกับจัตติก้าเพื่อที่จะสามารถใช้ตอสติลได้ ใบที่ผมจะ Entomb น่าจะเป็นใบประมาณแบบ โอ้เขา dead โอ้ดีนะเขายอมเสียใบแบบ แรงๆแบบ dead กับใบนี้ใบเนี้ยหน้ามากหน้าฝังมันกบทั้งเป็นลงมาเลยหน้าแต่อย่าลืมว่า2ใบเนี้ยมันโดน combo เนี่ยฆ่าได้ อีกอย่างผมยังไม่ได้ใบนี้ขึ้นมือเลยเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์หาใบเนี้ยเหมือนกันถ้าเขาหาใบนี้ผมก็แย่เพราะว่ามันจะเป็นการวน loop ไม่มีวันจบ แล้วเป็นมังกรอ่ะแบบใบนี้มันเวลาสู้มังกรกันเองใบนี้มันไร้ประโยชน์มาก โอ้ผมสามารถขโมยได้ผมสามารถขโมยอีเซล่าได้ด้วย combo นี้ ใช่ไหม ใช่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าผมคิดจะใช้ combo เนี้ยในการขโมย minion ที่พลังโจมตี5แล้วนะ
อืม
ผมจะใช้ใบนี้ไปเลย ใช้นี้ได้หาก่อน ดีมากเพราะผมได้ใบหาไพ่ไงดีสุดๆ ได้ใบดีได้ใบดีทั้งคู่ทั้งคู่
ข้าครอบครองพลังแห่งแบล็ค
จำไว้นะทุกคนเราสามารถขโมย minion ที่พลังโจมตี 5 ได้ ด้วย combo จ่าย7จ่าย7เหมือน Mind Control อ่ะค่อนข้างโกงนะ และยังมี Deathwing เผื่อสถานการณ์ที่แบบว่าแย่ที่สุดจริงๆ แต่เชื่อสู้กับ Priest Deathwing ไม่ work
แสงสว่าง
ใบเนี้ยผมจะ Entomb
อานัดข้าแล้ว
หน้า Entomb สุดๆ เขาน่าจะ trade แลเหมือน top deck โอเค เมื่อไหร่เขาจะประกาศดันใหม่โน่นั่นนะสิ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ turn ต่อไปผมมี play ให้เขา heal มาเหอะ ให้เขา heal ให้เป็น3อ่ะก็ตายอยู่ดี ผมจะเล่นกรู เอากรูยัดเข้าไปใน deck เขาค่อนข้างจะเป็นไอเดียที่ดี เว้นแต่เขามีลิงทองก็จะไม่ค่อยดี เพราะว่ามีกุใน deck ก็เหมือนกับมี legendary เพิ่ม แต่เขานะจะใส่ลิงทอง dragon มีสล็อตให้ใส่ลิงทองอีกเหรอ ไพ่ไม่ดีพอเหรอ <laughs> ที่จะแบบ ต้องเปลี่ยนเป็น legendary โอ้เจ้านี่ โอ้โห value มหาศาลถึงได้บอกไงว่ามันเก่งเวลาเจอ Mirror Match ขอกรุขึ้นมือ ไอ้ยา ไม่ใช่อันนี้ คงต้องเคลียร์บอร์ดอะผมใช้ combo Cabal ไม่ได้ต้องใช้ combo นี้เคลียร์บอร์ดไป แต่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
ยังไงดี
ต้องใช้อ่ะ อยากให้ผมได้มั่งนะแต่ผมไม่ได้เลย ได้ตัวแบบน่าเกลียดน่าเกลียด ถอนก็ยังดี ขโมยกันไปขโมยกันมาเดี๋ยวมันก็มาอีกไซลับไซลับอยู่เนี่ยแหละไซลับมาแล้วไซลับมาแล้วอยู่เนี่ย ไม่มีวันจบเป็น loop ตลอดกาล ผมไม่มีทางได้นี่จากใน deck เขาเพราะมันอยู่บนมือหมดแล้วไงมันเล่นมันแล้ว2ใบเอาไปจากใน deck ผมกี่ใบแล้วก็ไม่รู้ แต่ผมจะไม่มีทางได้ใบนี้จากใน deck เขาแต่ก็ดีนะเพราะ turn เมื่อกี้เนี่ยผมทำลายไปถึง3ใบเลยแต่ว่ามันก็เหมือนมันกลับขึ้นไปอยู่บนมือเขาอะ3ใบนั้น ไม่เป็นไรเกมนี้ fatigue แน่นอนแต่ว่า อาจจะไม่ fatigue ก็ได้เพราะว่า priest นะถ้ามีการตั้งบอร์ดมังกรสัก 2-3 ตาก็จบละตีกระแทกหน้าสักรวมกันตี 2-3 turn ก็ HP ก็หมด มังกรมันแรงแต่ละตัว damage สูง จะมีทางได้ death กับเขาไหมน้อ โอ้เราฆ่าได้เจ๋ง ฆ่าได้โดยที่แบบไม่ต้องลงแรงเท่าไหร่
หลบไป ข้าครอบครองพลัง
โอเค ฆ่ามันแล้วก็สร้างบอร์ดกลับมาใหม่ บอร์ดนี้ไม่ได้ตายยากไม่ได้ตายง่ายด้วย อยากดูที่เกมที่ตีป้อมมาครับครับผม อ่านเกมยังไงครับว่าเกมนี้จะไปสู่ท้ายเกม fatigue มันช้าไง แต่ละคนก็เล่นกันช้าดูที่คลาสด้วย อีกอย่างผมถ้าผมอยากดึงให้ fatigue อ่ะผมก็ทำได้ คือแบบมันต้องขึ้นอยู่ว่าเขาอยาก fatigue ผมก็อยาก fatigue อะไรเงี้ย ไม่มีใครเขาอยากกันเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันจะเป็นเกมน่าเบื่อ แต่ผมมาชอบสู้ fatigue สนุก ก็ถ้า fatigue ผมอาจจะข้อได้เปรียบตรงที่ว่า resource อะแข่งกันที่ resource แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราแบบมีบอร์ดแล้วไง ผมยินค่อนข้างโอเคที่เห็นเขาจั่ว เพราะว่าการที่เราจั่วมาเมื่อกี้จาก Drake อะเขาก็จั่วคืนไป นั่นจะทำให้ถ้าสู้ถึง fatigue ถ้านะวงเล็บนะ เราจะสนุกมาก อย่าลืมว่าเขายังไม่ได้ใช้ Entomb มาเลยสักใบ เขาจั่วมา2ตัวนี้ผมอาจจะ trade หมดก็ได้ ผมจะลงตัวเบาๆ trade ให้หมดเลย เพราะว่าเจ้าพวกนี้น่ารำคาญ
ผู้เสแสร้ง
เดี๋ยวโชว์เกมแข่ง value ให้ดู ดูว่าเขาจะแบบมีจั่วหรือเปล่า วิเคราะห์สวัสดีครับอยากให้คุณปัน ซ่าลองจัด deck ดูอะครับ คือผมมีการ์ดไม่มากเลยอยากให้ช่วยจัดว่าพอจัด deck อะไรได้มาก fatigue ช่างพี่พีเดดวิงเป็นไพ่ตาย ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเดดวิง
และ
น่าจะมีอีกตัว เล่นมาอีกตัวได้ปะ
อยากเป็นอมตะงั้นเหรอ
เขาบอกนะ นี่เป็นโอกาสเดียวที่เราอาจจะใช้ นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่ให้เราใช้น้ำยาเพลิงมังกรก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่า มันไม่มีใบอื่นที่จะใช้ฆ่าเจ้า minion ที่ไม่ใช่มังกรได้ แต่บอร์ดเนี่ยใช่ เพราะฉะนั้นนะ trade แล้วก็บึ้มไปเลย ผมว่าโอเค ผมว่าใช้ได้
นี่มันตลกมากนักเหรอ
ตลกมากนักเหรอ โอ้
จูนักจูนักจูน is gone Say hello to my little friend Deus.
ตุนักตุนักตุนนิ สกร
Deus fez tudo direitinho, não deixou nada faltar.
เพราะมาก ทุกคนชูมือครับ
Fez os céus e fez a terra, fez as águas, fez os mares, ainda deixou espaço.
เฮ้ย คืออะไร มันคืออะไรเมื่อกี้ คุณวอล์กแอซอฟ donate มาทูนักทูนักตุน is gone say hello to my little friend Deus ชื่อเพลงว่า Deus ขอบพระคุณ อะไรก็ไม่รู้ โว้ย เพลงอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆนะ หาเดท ไอ้ยามีแต่มังกร
ข้าครอบครองบัลลังก์แห่งแลนด์
ฟันขาวมาก เพลงดิวส์ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คืออะไร ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราเพิ่งฟังอะไรกันไป แต่ก็ไม่เป็นไร แต่เกมกำลังตึงเครียดครับ มาร์เคนคนนี้ไม่ยอมที่จะลดละแม้แต่
ข้าต้องคิดให้ดี
turn เดียว ผมมี Death ใน deck แต่ยังจั่วไม่ได้นั่นแหละ ก็อาจจะมีน้ำยามังกรเหมือนกัน เขาอาจจะใช้ turn นี้เหมือนเราก็ได้ แล้วก็ตีแล้วก็ heal ก็สวยนะ
ข้าต้องคิดให้ดี
ใช้น้ำยามังกรใช่ไหมใน Nefarian Trait แล้วก็ heal ที่ต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อให้กันระวังแบบโดนแล้วก็โดนอีก3 damage จากตัวนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วแต่
รีบเลือกแล้ว
และการ์ดเขามีบนมือ10ใบเขาถูกบังคับให้เล่น
ข้าต้องคิดให้ดี
ทอนเหรอ โอเคเขาสร้างค้อนมาเขาแปลว่าเขาอาจมีสิทธินะเอาแปะในกระแทกหน้าเรา โอ้เดส โหกระแทกจริงด้วย ใช้ turn คุ้มค่าจริงๆใช้จนเกลี้ยงเลยครับรีดสักหมดเลย ผมอยากขโมยเจ้า2-4นี่นะรู้สึกว่าขโมยได้ ขโมยด้วยนี่ไง Let me change your mind แต่ก่อนอื่นขอหามังกรก่อนแล้วกัน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อิสระ2ใบ อิสระ2ใบอิสระ2ใบก็ได้ หนอ งอ โอ้โหบอร์ดนี้เราตายด้วยน้ำยามังกรแบบขั้นเทพเลยอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผู้เสแสร้งต้องตาย
โอ้ มันไม่มีมังกรบนมือแล้วบนมือมันมีแต่เวท เจ้าเดดวิงทำไมครับมีเดดวิงบนมือ2ใบถ้ามี2ใบแล้วไม่ต้องหยิบละ มันมีแต่การ์ดเวทอยู่บนมือ เพราะฉะนั้นนะ ขโมยมัน
ผู้เสแสร้งต้องตาย
ขโมยมันขโมยมันเพราะว่าถ้ามันไม่มีมังกรเนี่ยแปลว่าเราจะไม่เจอมีเดียนคือถ้าไอ้เจ้า2-1ที่ตายอ่ะมันอาจจะหมดแล้วก็ได้ นั่นอ่ะมังกรตัวใหม่ มีแค่นั้นแหละโอเคโอเคโอเคจะเจอเนฟาเราบ้าง ตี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 โอ้ทำไมตีงั้นน่ะโฮดิโนวา ผมพนันได้ มีแต่การ์ด buff ที่แบบว่าอย่างอื่นอ่ะ เรามีเดดวิงอยู่เดดวิงนี่ตัวแบบใช้ได้เลยในตอนนี้ เด็กมังกรอะไรจะไม่มีมังกรบนมือจริงอะ แล้วจะลงนี่มาก่อนทำไม
มีคนเจ็บไหม
เชิญฮิวได้ตามสบายคุณจะ fatigue อยู่แล้วเนี่ยคุณยังจะมามีคนเจ็บไหมอีก
แสงสว่างอยู่ใต้
ฟิง
อานัตข้าแล้ว
โอบกอดความมืดอู้เป็น combo นิดหน่อย เชื่อไหมเขาจะ Entomb มันกลับเข้าไปไหม เราก็จะ Entomb กันแต่ไอเนฟาเรียนเนี่ยแหละแต่ผมจะเสียเปรียบเพราะผม Entomb ก่อน
ขอพรจงมีแก่เค้กก้อนนี้
ไม่เป็นไรใบนั้นธรรมดามากๆเพราะฮิวไปก็เท่านั้นอะ ฮิวจัว fatigue มา fatigue มาเกม fatigue แล้วผมจะรีบเอาเนฟานี่ trade เลย อิเซล่า damage 12จริงด้วย น่าจะจบ turn แค่นี้นะ <coughs> ผมไม่มีทางขโมยเจ้านี่อยู่แล้วอะ พูดเลยนะผมจะไม่ขโมยเจ้านักบวชแห่งนอตชายนอตชายคาลิกตัวนี้โอ้โหผมมี3ใบเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเนฟาเรียน3ใบนี่เกินไปนะ ไม่เป็นไร
เริ่มเกม
เริ่มเกมได้ ตราบใดที่ผมให้ทำให้โอ้มันได้จัว ดี fatigue ไวๆ เนฟาเนฟาเนฟาสีทองไม่ใช่เนฟาของผมแน่นอนของผมเนฟาตัวนี้แหละ พี่ Entomb ไป2ไง และเรามีอีกหนึ่ง โอเค การ์ดบนมือของมันอ่ะอาจจะเต็มไปด้วยไพ่ที่คล้ายๆกับของเราแบบนี้อาจจะมีใบนี้ อาจจะมี เพนเนาะ นั่นแหละ เขาอาจจะ rush face เราแต่เขาทำได้แค่4 damage ใช่ไหมผม heal ก็เจ้ากันอ่ะแต่ผมจะทำลาย minion เขาไปเรื่อยๆแล้วก็จะ fatigue เขาด้วยเขาน่าจะมีกลุ่อีกนี่เกมนี้มีกลุ่เยอะนะ
คำสุดท้าย
โอ้สวย เชิญเลย ตัวเดียวคุณยังสู้ลำบากขนาดนั้นแล้วคุณจะไปสู้หลายๆตัวได้ยังไง แต่ผมคงไม่อ่ะ เธอนี้คงลงแค่ยีเซล่าแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่าไพ่ผมเต็ม
ข้าฝันและโลกสั่นไหว
ผมต้องเล่นเพราะว่าเดี๋ยวอิสลาจะให้ Dream Card ของผมมาใบหนึ่งเดี๋ยวผมจะไพ่เกิน
ข้าใกล้จะหมดแล้ว
12 12 โอเค ขอให้ได้อะไรที่มันเจ๋งๆหน่อยเถอะ อยากเล่นกันนานๆโอ้อะไรอะ value อะไร ยังจะจั่วอีกเหรอ จัดไป Yes เล่นมาซะยาวงงง